นี่คือสูตรรักษาฝ้าที่หมอระดับโลกใช้จริงผมอยากให้ทุกคนรู้เลยนะครับว่าการรักษาฝ้าส่วนใหญ่ที่เราทำมาเนี่ยมักจะผิดมาโดยตลอดทั้งที่จริงๆแล้วเรามีสูตรในการรักษาฝ้าที่ตายตัวที่ดีมากๆอยู่แล้วนะครับวันนี้หมอจะพาทุกคนมาดูสูตรการรักษาฝ้าที่ดรเจนนี่หลิวใช้กับคนไข้จริงของเขาถ้าคุณอยากเข้าใจอยากประหยัดเงินค่าครีมต้องดูคลิปนี้ให้จบนะครับเพราะนี่คือ routine ที่ดรเจนนี่หลิวใช้จริงกับคนไข้ดูแลง่ายมากๆครับที่สำคัญเลยทำตามง่ายมากๆครับหนึ่งเลย routine ตอนเช้านะคือการปิดประตูครับไม่ให้เม็ดสีคุณถูกสร้างเพิ่มครับเริ่มต้นจากการใช้ cleanser แบบอ่อนๆเท่านั้นนะครับสำคัญเลยคือการเป็นฝ้าเกิดจากการที่ผิวคุณอักเสบได้ง่ายมากเพราะฉะนั้นการที่คุณใช้โฟมหน้าที่แรงเกินไปขัดผิวแรงเกินไปทำให้ผิวของคุณแดงกระตุ้นเม็ดสีให้ทำงานเพิ่มสองเลยคือการทาวิตามินซีในตอนเช้านะครับเพื่อให้ผิวคุณสดใสช่วยต้านอนุมูลอิสระช่วยต้านแสงแดดในตอนเช้าให้กับคุณแต่มันช่วยลดความหมองคล้ำที่เกิดขึ้นในช่วงค่ำคืนมาได้ด้วยนะครับและเสริมให้กันแดดคุณทำงานได้ดีขึ้นในการต้าน UV ข้อ3ครับคือการใช้ครีมนะครับที่หยุดการสร้างเม็ดสีโดยที่คุณเลือกแค่ตัวใดตัวหนึ่งเท่านั้นนะครับก็จะเป็น1ครับเจ้า tranexamic acid นะตัวสำคัญในการลดการสร้างเม็ดสี2คือเจ้า azelaic acid นะครับตัวนี้เป็นตัวสำคัญในการลดการอักเสบและเป็นตัวลดเม็ดสีที่อ่อนโยน3คือ Licorice Root Extract หรือรากชะเอมนะครับตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่ลดเม็ดสีได้แบบสบายผิวเหมาะคนผิวแพ้ง่ายแล้วต้นหลิวเน้นนะครับว่าตอนเช้าอย่าใช้เกิน2 active นี้โดยเด็ดขาดนะครับก่อให้เกิดการระคายเคืองผิวคุณได้4ครับสำคัญมากคือ moisturizer นะครับเป็นตัวสำคัญในการควบคุม barrier ของผิวของคุณหรือเกราะป้องกันผิวหนังของคุณถ้าเกราะป้องกันผิวหนังของคุณแข็งแรงฝ้าก็จะสงบแต่ถ้าป้องกันผิวของคุณพังฝ้าจะลุกเป็นไฟได้ง่ายมากๆ5ครับคือการใช้ sunscreen ครับคือพระเอกตัวจริงเลยนะของคนเป็นฝ้าเพราะว่าการใช้กันแดดกัน UV ยังไม่เพียงพอมันจะต้องมี iron oxide ครับใช้ในการป้องกัน blue light หรือแสงสีฟ้าตัวร้ายมากๆครับโดยเฉพาะผิวคนเอเชียนะที่โดนกระตุ้นจากแสงตัวนี้โดยที่ไม่รู้ตัวเลยต่อมาคือ skincareroutine ตอนกลางคืนนะครับคือการสร้างเซลล์ผิวใหม่และดับโรงงานไม่สร้างเม็ดสีขั้นแรกเลยเช่นเคยครับคือการใช้ cleanser ที่อ่อนๆเพื่อล้างครีมกันแดดเพื่อล้างเครื่องสำอางออกให้หมดจริงๆเพราะถ้าคุณปล่อยให้บางอย่างตกค้างผิวคุณอาจเกิดการอักเสบและอาจเป็นต้นเหตุของการเกิดฝ้าได้2ครับกลับมาเลือกตัว active สำคัญอีกหนึ่งตัวนะครับไม่ว่าจะเป็น tranexamic acid azelaic acid หรือ licorice นะครับที่ใช้ตอนกลางคืนจะออกฤทธิ์ได้ดียิ่งกว่าตอนเช้าอีกนะครับเพราะมันเป็นช่วงที่ไม่มีเจ้า UV มาแทรกแซง3ครับคือการเพิ่มเรตินอยด์เข้ามาครับจะต้องใช้เปอร์เซ็นต์ที่อ่อนลงกว่าเรตินอลทั่วไปนี่เป็นตัวสำคัญในการควบคุมการสร้างเม็ดสีควบคุมการขนส่งเม็ดสีและเป็นตัวสำคัญในการเร่งการผลัดเซลล์ผิวของคุณก็สามารถเลยวันไหนที่คุณใช้ AHA คุณห้ามใช้เรตินอลในวันนั้นนะครับเพราะทำให้ผิวคุณระคายเคืองและเกิดการผิวพังได้ง่าย4ครับคือมอยเจอไรเซอร์ครับสำคัญมากๆในการประคองเจ้า barrier ของคุณนะครับเพื่อช่วยในการฉาบผิวคุณให้ชุ่มชื้นในตลอดทั้งคืนที่คุณนอน ส่วนใครนะครับที่เคยได้ครีมลดฝ้าจากหมอมานะครับหรือที่เขาเรียกกันว่า triple therapy ตัวนี้มันจะเป็นสารสำคัญที่ประกอบไปด้วยไฮโดรควิโนนเรตินอยด์แล้วก็สเตียรอยด์อ่อนๆนะครับใครได้ครีมตัวนี้มานะคุณไม่จำเป็นต้องใช้เรตินอลเพิ่มแล้วนะครับคุณใช้ต่อเนื่องไม่เกิน 3 เดือนหรือควรใช้ในการดูแลของแพทย์เท่านั้นนะครับสุดท้ายครับการรักษาฝ้านะครับไม่ใช่แค่การเลือกครีมดีๆหรือการยิงเลเซอร์นะครับต้องวางแผนทุกอย่างให้มันเป็น step ครับที่สำคัญเลยห้ามปล่อยให้ครีมตัวใดตัวหนึ่งทำให้ผิวของคุณเกิดอาการแสบแดงนะครับเพราะนั่นจะเป็นต้นเหตุของการจุดไฟให้กับฝ้ากลับมาลุกลามได้เหมือนเดิมสงสัยเกี่ยวกับการรักษาฝ้าอยากได้สูตรสกินแคร์สูตรอาหารเสริมที่รักษาฝ้าได้ผลจริงทักมาทางหมอโอได้เลยนะครับ
Bright Meliora Duo Serum ตัวนี้รวมสารสกัดกว่า 11 ชนิด ตามแนวทาง Multiple Active ทำงานร่วมกันเพื่อลดฝ้าอย่างแม่นยำลูกค้าหลายคนใช้คู่กับพิโนติก้าที่ลดอักเสบใต้ผิว และปรับสมดุลฮอร์โมนจากภายใน ใจสูตรนี้ทักมาได้เลยครับ หรือกดที่ตะกร้าด้านล่างนี้